ใช่แต่ทางนั้นบ่
ไปเห็นมาจังซี่ มาจังซี่
แล้วถ้ามันแรงมามันก็ค่อยๆ ลงใช่ไหม
แรงมาก็พาดไปอย่างนี้ ก็ทำตรงนี้ให้มันสูงไว้ แก้ไขไปก่อน แล้วก็ทำตัวนี้ไม่ให้น้ำมาเอ่อตรงนี้ ทำยังไงก็ได้ให้น้ำไปนู่น
แล้วก็ต้องใส่ตรงนั้นกระสอบหนึ่งหรือเปล่า
ครับ ต้นไม้ เห็นไหม ให้น้ำลงตรงนั้นตลอด
มี เป้ย
ว่า
อันลาวสิเข้าไปนอนมื้ออื่น ลาวอันนี้ มีแค่นั้นแหละ มีแค่เป้ย ไปไสเกาะ ผู้ใด
เป้ย
ลาวเรียนพิเศษติล่ะ
นั่นแหละ มันมีหยังนี่แหละ สิไปไส
ลาวสิเรียนพิเศษ ลาวมาเรียนพิเศษ เออ แล้วคือรู้ ลาวโทรหาเจ้า เจ้าอยู่ไส
เว้าแต่โดนแล้ว
อ๋อ
วันที่ 3 วันที่ใดบ่แน่ใจ
วิธีแก้ปัญหาคือ
เขาก็ต้องเอาดินตรงนี้แหละ
ปิดตรงนี้อีกตรงหนึ่ง
ทำกันอย่างนี้ทั้งบ้านทั้งเมือง ไม่ปัญหาก่อน
จักแล้ว
เจ้าสิดินมาแต่ไสซั่น
ไปเอามาข้างนอก ไปเอาข้างนอก
เอาใส่อยู่หั่น
เอาอยู่นำสวนนำไฮ่ไปซะแล้วเนาะ ใส่ปิกอัพมา
ปิกอัพมาสิเข้ามาเพิ่งใดบัดนี้
นี่
แล้วก็แบกมาแต่พุ่น
ซาเล้ง
แล้วก็แบกมาแต่พุ่น
เอา ซาเล้งมันก็ไต่ได้อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้
ปีหน้าก็ทำคันแทให้มันใหญ่
แก้ไขทีมันบ่นั่นดอก
โอ้ย หมดเงินกับคันแทคันนี้เป็น 3,000 แล้วพี่น้อง <laughs> นี่คือกำแพงคันแทที่มีมูลค่า จ้าง 1,500 อุปกรณ์อีก 5,000
แพง ซื้อใจคนแค่นี้ ซื้อใจคนไม่แพง ถือว่าแพงซื้อใจคน เนี่ยต้องดันตัวนี้ไว้ก่อน
เออ ผมว่าอยู่คือบ่ลงนั่น นี่คือไปพุ้น
แล้ว
เหมือนลมเย็นๆ มันจะมาอีกหรือเปล่าฝน พรุ่งนี้ค่อยมาทำต่อ เออ เขาจะกดของมาไง จำอยู่ เพราะว่ามันบ่มีแล้วดอก เดี๋ยวนี้ก็สิได้ซื้อ กดบัตรมาให้พ่อใหญ่อยู่ปราสาทอีกมื้อหนึ่ง ไปเอาหญ้ามาแต่นำไผ นำแม่เจ๊ติ โอ้ ตะวันตกดินแล้วทุกคน เดี๋ยวเราต้องเข้าบ้านแล้ว ไป สอบหนึ่งก็ถึกแล้ว นี่ ข้างนี่ เออ มันสิเหาะเหมาะ เสาะมาเบิ่งแน่พุ้นน่ะ น้ำมันมานี่หรอ สองสอบไปเลยเหรอ ข่อยคิดว่า
เจ๊ใจดี ใจดีเด้อ
เจ้ เป็นหยัง
นี่คือเจ๊ขึ้นให้เด้ 450
เป็นพระคุณอย่างสูงเด้อครับ
เราสิไปแล้ว
ไปไส
เราสิไปเมืองนอกแล้ว
เราไว้ใจแล้ว สบายใจแล้ว
วันที่ 18 มันได้ฝากไว้ก่อน
ไปทุกคน เราเข้าบ้านให้พ่อใหญ่ดอนทำอยู่นี่นะ ไปทำกับข้าวก่อน ไปทุกคน เราเดินเข้าบ้านกันดีกว่า พรุ่งนี้ค่อยทำต่อ ไปจ้าทุกคน เข้าบ้านไปทำกับข้าวกัน มืดแล้ว ให้พ่อใหญ่ดอนอยู่เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ จักหน่อยลาวก็สิเข้าเมือดอกติ <sighs> พุ้นน่ะ บรรยากาศ เฮ้ย บรรยากาศยามแลง หาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ ไป หอมอะไร ใครทำอะไร เฮ้ย หว่านข้าวงานมีน้ำ บักหอยกะกัดฟูขึ้นหมดเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยซัพพอร์ตและเป็นกำลังใจให้คุณยายเนาะ Thank you everybody ขอบคุณทุกคน FC ต่างประเทศเราจะเยอะมาก เพราะว่าเพิ่นมักบรรยากาศแบบว่าบ้านนอก I love farmer in Thailand ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝากช่องยายอำคาด้วยค่ะ แล้วก็ฝากเพจยายอำคาพาเพลินด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ